สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Aong231 นะครับอ่าในวันนี้ผมก็จะมาแนะนำหรือว่านำเสนอนะครับ กิจกรรมใหม่นะครับที่บอกเลยว่าถ้าใครเล่นแล้วเนี่ยทำให้เราปั้นรหัสเราได้เก่งขึ้นและก็ไวขึ้นแน่นอนนะครับ
Okay.
แถมยังประหยัดพลังงานหรือว่าพลังวิญญาณเราไปได้เยอะด้วยนะครับนะใครพลาดกิจกรรมนี้ไปก็อาจจะแอบเสียดายหน่อยนะครับโอเคมาดูที่กิจกรรมกันเลยครับ กิจกรรมซิมโฟนีแห่งจิตวิญญาณนักรบนะไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะ <laughs> ถ้าลงคลิปนี้แล้วอาจจะเหลือประมาณสามวันนะครับ โอเคโหมดที่ผมจะพูดถึงก็คือต่อสู้จนหนำใจนะครับ ซึ่งเขาเพิ่งเปิดมานั่นเองนะครับ ขออธิบายละเอียดนิดนึงนะครับเผื่อมือใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งกลับมาเล่นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มีกิจเอ่อตู้
Okay.
limited มัน rerun กลับมานะครับ อาจจะต้องอธิบายละเอียดนิดนึงโอเคการที่เราจะเล่นเอ่อโหมดนี้นะครับ เราต้องมีใบรับรองนะครับ เอ่อใบรับรองการทดสอบนะครับ ซึ่งเราสามารถแลกได้นะครับ ทั้งหมด สามสิบ ใบนั่นเอง โดยใช้เอ่อไอตัวทองเนี้ยหรือว่าเหรียญจิตวิญญาณลบนี่นะครับอ่ะแล้วเราได้เหรียญจิตวิญญาณลบจากไหนก็อ่ะครับโหมดบททดสอบต่อสู้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับนะซึ่งวันหนึงเนี่ยเขาจะเปิดให้เล่นสี่ด่านนะตัวอย่างรางวัลเราก็จะได้นี้มาแลกนะครับ โอเค เราลองเข้าไปดูเลยดีกว่าว่าเขามีอะไรให้ทำบ้างนะครับพอเรากดคลิกเข้าไปแล้วนะครับ
Okay.
มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาอ่าโอกาสออกคุณสมบัติพื้นฐานนะครับ ที่เลือกคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องบอกก่อนว่าตาประทับวิญญาณเนี่ย เราก็รู้อยู่ว่าถ้าเราเล่นเนี่ย โอกาสที่เราจะได้สิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันยากมากนะครับ แล้วก็สิ้นเปลืองพลังวิญญาณไปค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ดีเลย มีกิจกรรมนี้มาทำให้เราล็อกแล้วก็ประหยัดพลังงานไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับโอเคแต่ก่อนเราจะไปเล่นนะครับ เราต้องทราบก่อนนะครับว่าเออชิ้นไหนหรือว่าเหรียญเซตไหนนะที่เราต้องการนะครับนะ โอเคก่อนเราจะไปดูให้ผมมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่งเหรียญเนี่ยมันจะมีเอ่อประจำหรือว่าเฉพาะของตัวละครต่างๆนะครับโอเคเราต้องรู้ก่อนนะว่าเราจะต้องการเอ่อเหรียญเซตที่เท่าไหร่นะครับ อันที่เท่าไหร่นะครับ ดูยังไงนะครับ กดไปที่ตรงนี้เลยตัวละครนะครับ
何か私にお手伝いできる。
ซึ่งตอนนี้ผมก็ไปใช้มาบ้างแล้วไง อ่าผมก็ปั้นมาจนแบบเนี่ยอุราฮาร่าเนี่ย เวลาผมได้ออฟที่ถูกใจผมก็ยัดอัพดาวไปให้มันเป็นหกดาวนะอ่าตอนนี้ผมก็ทำไปแล้วสามตัวบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับอ่าดีเลยกิจกรรมนี้อยากให้มาบ่อยๆจัง
Okay.
<laughs> เอ๊ะแล้ววันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนตัวนี้ครับเบียคุยะนั่นเองนะครับดูเบียคุยะออฟพื้นฐานผมเป็นพลังชีวิตดู
Okay.
พลังชีวิตอันนี้โจมตีเปอร์เซ็นต์โอเคอันนี้ยังพอพอดูได้นะครับแต่อันนี้ดิโบนัสความเสียหายผิดปกติ ซึ่งตัวเนี้ยไม่มีไงเออแล้วผมเอามาทำไมนะเออต้องบอกก่อนว่าเหรียญเออหรือว่าเซตเนี้ยเป็นเซตตั้งแต่เกมเปิดนะแล้วผมก็ไม่ได้มาเออแต่งหรือว่ามาเปลี่ยนของเจ้าเบียคุยะเลยก็อาจจะมั่วนิดนึงนะครับ
家二十八代当主
โอเคเรามาดูกันนะครับอย่างแรกเลยต้องมาดูก่อนว่าเขาเน้นอะไรนะครับว่าตัวเบียคุยะเนี่ยเขาเน้นออฟอะไรนั่นเองนะครับแนะนำตาประทับเซตนะครับอ่าเขามีตาประทับเซตเฉพาะของตัวละครแล้วก็ใช้ของเขานะครับซึ่งจะเน้นไปทางชาร์จ
朽木白
skill ท่าไม้ตายอัตรา critical นะครับแล้วก็ damage critical อ่าจำสามอย่างนี้ไว้ให้ดีนะครับเพราะตัวเราต้องใช้ออฟนี้นะครับเน้นเลย
Okay.
千年あがいても埋め
โอเค พอเรารู้แล้วว่าเราใช้ออฟไหนนะครับ เราก็เข้ามาที่เอ่ออีเวนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็มาเลือกเลยอ่าเหรียญแรกเลยที่ผมใส่เป็นเอ่อเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ผมใส่เป็นเลือดใช่ไหมโอเค ผมก็จะเอาเหรียญนี้ก่อนเลยนะครับ มันก็จะมีทั้งหมดสามเหรียญนะครับ หรือว่าสามเซตเอ้ยสามชิ้นนั่นเองนะครับ เราต้องจำให้ได้นะว่าชิ้นไหนเราต้องใช้อะไรอะนะโอเค เรามาดูอย่างแรกเลยครับ เป็นชิ้นที่หนึ่งครับ ชิ้นที่หนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีทางด้านของโบนัสระหว่างสายต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีชีวิตป้องกันนะครับ แล้วก็แบบธรรมดาก็คือแบบไม่มีเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ซึ่ง
Okay.
อย่างที่ดีที่สุดครับแนะนำเลยครับ เป็นเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีนะครับ อ่า เรื่องโบนัสระหว่างสายต่างๆเนี่ยไม่แนะนำเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาไปเนี่ยมันจะบวกค่อนข้างน้อยมากนะครับ ไม่คุ้มเท่าเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีนะ เพราะเรามีเอ่อพลังโจมตีอยู่แล้วเนี่ยเราไปบวกเปอร์เซ็นต์อีกเราจะบวกเยอะกว่านะครับ ลองทดลองมาแล้วครับ สิ่งที่คุ้มสำหรับชิ้นที่หนึ่งเนี่ยก็คือเปอร์เซ็นต์การโจมตีนะครับนะเออถือว่าผมแนะนำแล้วนะ ไอ้พลังชีวิตพลังป้องกันนี่ข้ามไปเลยครับ
Okay.
โอเค มาดูชิ้นที่สองนะครับ ชิ้นที่สองเมื่อกี้เขาบอกว่าอัตรา critical หรือว่า damage critical นะครับอ่าผมขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือชิ้นที่สองคือเป็นอัตรา critical นะครับนะจะคุ้มที่สุดนะครับ damage critical เนี่ยบอกเลยว่าไม่จำเป็นครับ ตัวที่จำเป็นตัวเดียวนะครับ ที่เหมาะกับ damage critical ก็คืออุราฮาร่านะครับ เพราะว่าเขาใช้ damage critical ในการ buff เพื่อนนะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยแนะนำเลยครับเป็นอัตรา
Okay.
critical นะครับสำหรับชิ้นที่สองของตัวนี้นะเออแล้วก็ตัวอื่นๆที่มี critical เนี่ยแนะนำว่าให้ใช้เป็นอัตรา critical นะครับโอเคจบนะกับจากชิ้นที่สองนะครับโอเคเรามาดูตาประทับชิ้นที่สามบ้างดีกว่า
Okay.
เมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นการชาร์จอัตรา skill ท่าไม้ตายใช่ไหมโอเคเราก็ติ๊กไปเลยอ่าเลือกตามนี้เลยอ่ามันจะมีพลังชีวิตพลังป้องกันแล้วก็พลังโจมตีเนี่ยเขาจะมีอยู่ในทั้งสามเซตอยู่แล้วนะครับอ่าเผื่อใครอยากจะเอาโจมตีอะไรอย่างนี้ครับแต่ตัวนี้มันแนะนำมาเราก็เอาตามที่เขาแนะนำนะครับตัวเกมแนะนำมาก็ถือว่าโอเคแล้วนะโอเคเป็น skill ท่าไม้ตายโอเคเรียบร้อยแล้วชิ้นที่ผมจะหาชิ้นแรกก็เป็นเอ่อทางด้านของเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีหรือว่าเป็นชิ้นที่หนึ่งนั่นเองนะครับไปเราไปเริ่มหากันเลยดีกว่านะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่า gameplay เอ่อไอด่านต่อสู้จนหนำใจเนี่ยไม่ยากนะตัวละครไม่ได้เวอร์วังนะครับตัวละครเล่นง่ายมือใหม่ก็สามารถชนะได้นะครับโอเคเราก็มาเจอเคปาจินะครับโอเคขอเสริมนิดนึงนะครับสำหรับใครที่กำลังหาหรือว่ากำลังคิดจะสุ่มตัวตู้ limited อยู่นะครับว่าเฮ้ยตัวไหนดีนะครับแนะนำความคิดส่วนตัวนะครับตัวที่ดีที่สุดนะครับหนึ่งเลยไอเซนครับตัวลำดับที่สองยินอันดับที่สามเคปาจิอันดับที่สี่อิจิโกะบังไคนะครับและอันดับที่ห้าให้เป็นโทจิโร่นะครับอ่าระดับความเก่งนะครับสำหรับใครจะสุ่มนะเออเอาอันดับหนึ่งมาก่อนนะครับใครมีเออไอเซนแล้วก็อาจจะเอาไปเป็นยินอะไรได้นะครับแต่อิจิโกะเนี่ยเขามีข่าวนะว่าจะ buff ใน patch หน้าแต่ไม่รู้ว่า patch ไหนนะเออโอเคเรามาดูเหรียญที่เราได้ก่อนอ่ะเป็นโจมตีโอเคอันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์แต่ได้เป็นพลังป้องกันพลังโจมตีอัตรา critical โอ้แต่มีค่าชีวิตว่ะค่าชีวิตกับป้องกันอันนี้ยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับไปแล้วไม่สวยแล้วก็เล่นต่อครับนะ โอเคถ้ามีพลังป้องกันกับพลังชีวิตเนี่ยอย่างมากนะครับในสี่ช่องเนี่ยขอแค่มีแค่ช่องเดียวพอครับไม่ควรมีมากกว่าหนึ่งครับถ้ามีมากกว่าหนึ่งนี้แล้วก็เปลี่ยนไป
Okay.
โอเคเรามารอดูว่าตานี้เราได้ออฟออฟดีหรือว่าออฟที่เราต้องการหรือเปล่านะครับอ่ะโอเคปุ๊บชาร์จปังอ่ะต้องบอกเลยว่าทีมที่รีด damage ที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับก็จะเป็นทีมตัวละครสามตัวที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้เลยนะเออจะเป็นอุราฮาร่าไอเซนแล้วก็เป็นงินนะครับณตอนนี้นะครับนะอ่าอันนี้ก็โหพลังป้องกันพลังชีวิตสองช่องเลยอันนี้อันนี้เกลือเลยครับอันนี้คือแบบไม่ดีเลยโอเคเดี๋ยวย้อนกลับก่อนดีกว่าครับนะเพราะว่าด้วยใบรับรองที่ผมไปเล่นมาแล้วไงมันเหลือแค่แปดใบไงเดี๋ยวเอาไปชิ้นอื่นบ้างดีกว่าครับนะเพื่อเราจะได้แบบยังไงไม่เสียเปล่าอ่ะเออไม่ใช่เราไปเน้นชิ้นเดียวแบบหาอันสวยๆหมดนะชิ้นอื่นไม่มีใส่โอ้โหอย่างนั้นก็เกินนะครับนะโอเคเรามาอยู่ที่ไอชิ้นที่สามนะครับเป็นอัตราการชาร์จ skill ท่าไม้ตายนั่นเองมาดูดิว่าออฟครั้งนี้จะสวยหรือเปล่านะครับเพื่อนๆเล่นกันให้ออฟสวยมากน้อยแค่ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับต้องบอกเลยว่ากิจกรรมนี้ประหยัดพลังงานของผมไปเยอะเลยเออซึ่งผมว่าส่วนตัวผมว่าผมค่อนข้างคุ้มแล้วแหละเพราะว่าผมทำได้สามตัวแบบเออเป็นตาประทับวิญญาณหกดาวหมดแล้วคือผมพึงพอใจแล้วเอออันนี้ก็มาเก็บเสริมครับพอดีมันใบรับรองมันเหลือไงไม่รู้จะเอาตัวอะไรดีก็มาลองปั้นเบียร์คุยะก่อนนะเพราะว่า
Okay.
skill สนาม เอส เอส อาร์ ตอนเนี้ยสองสายฟาดฟันอ่ะมีแค่เบียร์คุยะตัวเดียวนะก็เลยว่าปั้นไปก่อนนะครับน่าจะอีกพักใหญ่ๆเลยกว่าจะมีตัวใหม่มานะโอเคเรามาดูออฟกันรีนชาร์จไม้ตายข้าวโอ้โหพลังป้องกันกับพลังชีวิตอันนี้ไม่สวยเลยเอาใหม่เอาใหม่มาผมเล่นได้อีกสามตานะครับมาหวังว่าตานี้เราจะสวยนะตีมาเคาน์เตอร์สองสามเรียบร้อยโอเคบูทไปเลยสำหรับมือใหม่นะครับถามว่าสุ่มตัวไหนดีนะครับอย่างที่ผมบอกไปครับอ่ะเซตสาม สาม สามตัวละครที่ผมเล่นอยู่ตอนเนี้ยผมว่าโอเคสุดแล้วเอออันนี้แนะนำนะครับแนะนำส่วนตัวนะ <laughs> โอเค อยู่ต่อเนื่องอ่าแต่ตัวละครต่อไปที่จะเข้านะครับก็ยืนยันไปที่เรียบร้อยแล้วว่าเป็นเนลนะครับสายทะลวงนะครับสายทะลวงตำแหน่งยุทธศาสตร์นั่นเองนะครับอย่าลืมไปเก็บปั้นตัวละครด้วยนะครับพลังโจมตีอันนี้ได้อยู่ชาร์จทำไว้ตายพลังชีวิตโอเคอันนี้พอได้อยู่ครับอันนี้โอเคอยู่เราก็เก็บไว้อ่าล็อกไว้เลยแล้วก็ไปหาชิ้นส่วนอื่นต่อตอนนี้เราได้ชิ้นส่วนหนึ่งกับสามมาแล้วโอเคอยู่แต่หนึ่งยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอเคต่อไปเป็นอัตรา critical นะครับเป็นชิ้นที่สองไปแล้วก็ไปชิ้นที่สองกันต่ออ่าได้อีกสอง สองตาครับโอเคเดี๋ยวเมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องอะไรไปนะเรื่องเนลเออใครที่แบบยังไม่มียุทธศาสตร์สายทะลวงนะครับหรือว่ายังไม่มีโทเซนนะครับอาจจะรอไปข้ามเนลก็ได้นะครับซึ่งอย่าลืมเอ่อดองดองเขาเรียกอะไรดองหยกวิญญาณไว้นะครับเพราะตัวเขาก็จะเข้าประมาณวันที่ยี่สิบป่ะเออประมาณวันที่ยี่สิบนะครับอย่าลืมดองหยกวิญญาณกันไว้เยอะนะครับ เพราะตัวละครเนลเนี่ยดูแล้วค่อนข้างน่าเล่นอยู่นะ เราไม่รู้ว่าจะโกงมากน้อยขนาดไหนครับ ต้องลองมาเล่นนะครับ ไม่รู้ว่าเหมือนเคปาจิตอนแรกๆหรือเปล่านะ เออ ตอนแรกตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นกิมจอนะ จริงๆเนี่ยมีคนถามผมหลายคนแล้วว่าตัวต่อไปเป็นอะไรนะครับ เอ้ยโหโบนัสเขาเสียผิดปกติ โอ้โหเรียบร้อย อันนี้ไม่ได้ใช้ อันนี้ไม่โอเคครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ออฟ เออโบนัส damage ผิดปกตินะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นใหม่อีกตาหนึ่งเกมนึงไป อ่าก็จะประมาณนี้ มาดูซิว่าผมจะได้ออฟที่ผมต้องการหรือเปล่านะครับ เคาน์เตอร์เรียบร้อย สวยจัด เอรูดเลย ulti อ่า ตอนนี้ผมอยากรอกิมจอไม่ไหวแล้วครับ ตอนเนี้ยผมทำทีมทั้งหมดสามสายครบแล้วครับ เหลือสายเดียวที่ผมยังไม่มีก็คือสายหมัดนะครับ เราต้องรอกิมจอเข้านะครับ โห รอ รอตั้งนานแล้วสายหมัดโดนลืมไปแล้วหรือเปล่า ยังไม่รู้เลยนะครับนะตอนนี้ โอเค ใครที่รอสายหมัดเหมือนผมนะ บอกเลยว่าต้องรออีกนานอยู่นะครับ อันนี้ได้ออฟอะไร อัตรา critical ค่าพลังชีวิต damage โจมตี ค่าพลังชีวิต อืม ล็อกไว้ก่อนครับ ไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็นะ ยังดีกว่าอันเก่านะครับ โอเคก็จะประมาณนี้คร่าวๆนะครับ มา ได้ออฟมาแล้ว แล้วก็มาใส่เลยนะครับ ออฟที่เราได้มาเมื่อกี้นะ
千年あがいても埋めようのない
ตรงสายหรือเปล่า
決定的な力の差というもの。
อ่าอย่างน้อยก็มีพื้นฐานตรงสายก็โอเคนะครับ ส่วนขั้นสูงนี่ เอ่อ ถ้าเลือกได้ก็เอาให้มันดีที่สุดนะครับ นะ โอเค มาใส่ไว้ก่อนนะ ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมไปเล่นกันนะครับ บอกเลยว่ากิจกรรมเนี้ยเป็นกิจกรรมที่ดีเลยนะครับ อยากให้ เอ่อ ทางผู้พัฒนาเขาเอากลับมาบ่อยๆนะ เออ มันช่วยประหยัดพลังงานจริงๆนะครับ
Okay.
โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ เอ่อ มาแนะนำคร่าวๆ หรือพูดคุยกันนิดๆหน่อยๆนะครับนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Aong สองสามหนึ่ง ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ